ครับวันนี้เราก็จะพานะครับทีมงานนะครับมาถ่ายรูปนะครับ จุดนะครับชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับของจังหวัดยโสที่หาดูได้ยากนะครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วนะครับ จังหวัด Yasothon ของเราก็จะมีจุดชมวิวนะครับ หลากหลายที่นะครับ ซึ่งก็ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นที่รู้จักกัน จุดนี้นะครับก็พอดีนะครับ ทีมงานของน้องตั้มนะครับ แนะนำมานะครับ ว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากของจังหวัด Yasothon ติดตามนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพากันไปชม
A sticky summer's day in Shepherdstown. An eagle in a thermal is a circling round like a tire on a bike rolling down Columbus Street. But Katie got a little look of hope in her eyes, and her arms unfold, and she looked to the skies and said, I'm gonna learn to fly around with you, yeah. She jumped up high and she fell to the ground and skinned her little knee and made a horrible sound. She got right up and she tried it again and smiling all the way with her unstoppable grin.
ว้าว
Take time, do what you're gonna do and just smile, you're gonna see it through.
สวยมาก งาม เถอะวะ
Your wings are gonna sprout and lift you off the ground.
อ่า เป็นไงพี่
สวยมาก สวยมาก ไม่ผิดหวังเลยแน่เนี่ย
อ่าเคยขี่มาแถวนี้บ้างไหม
ไม่เคย ปกติผมไม่มาปั่นจักรยาน ผมจะปั่นฝั่งนู้น
อ่า
อ่า ผมก็ปกติผมก็จะถ่ายรูป เก็บวิวฝั่งนู้นมากกว่า
อ๋อ คือเก็บวิวฝั่งนู้นนะมันจะไม่เห็นหน้าตรงๆ
ครับ
เนี่ยเห็นตรงๆเลยทั้งสองจุดเลยทั้งพญาคันข้างทั้งพญานาคเลย
ครับ สวย สวยมากครับ สวยมาก บรรยากาศดีมากครับ
ที่ตรงนี้มันเป็นที่ บ้านผม อ่าแล้วก็จริงๆพี่ชายจริงๆพี่ชายผมอยู่นี่นะ
อ๋อ ครับ
อ่าแกมาอยู่แบบใช้ชีวิตกับธรรมชาติ
อืมครับ
นั่นไงพอดีละแกเดินมาละ เอาพี่
สวัสดีครับพี่ โอ้โห นี่ที่สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ก็เป็น
อ๋อ
เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
แต่ว่าถ้าจะมาที่นี่เนี่ยก็คือ บรรยากาศมันค่อนข้างดี แต่ถ้าแนะนำว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าจะดีมากๆเลย
ครับ
ก็ช่วงเช้า
ถือถือถือมันไม้เลยก็ได้ครับ
อ๋อ โอเค
ถือตรงนี้ขึ้นมา
คือช่วงเช้าเนี่ยจะค่อนข้างอากาศเย็นสบาย
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นบรรยากาศจะค่อนข้างสวยงามเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้
ครับ
จะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ที่สะท้อนกับก้อนเมฆหรือว่าสะท้อนกับวัตถุก่อสร้างต่างๆ
ครับ
ที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะที่นี่จะเป็นเอ่อ แลนด์มาร์คที่สำคัญของ Yasothon แล้วพอดีที่ตรงนี้ที่ปู่กับย่าเขาสร้างมาให้แล้วเนี่ยมันจังหวะมันอยู่ที่นี่ได้จนถึงปัจจุบัน
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในครอบครัว
ครับ
แล้วก็ก็ลูกหลานก็จะมาพักผ่อนกันตามเวลาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ชวนเพื่อนพี่น้องกันมาแคมปิ้งอะไรกัน
ครับโอ้ผมถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับน่าอิจฉามากเลยนะครับเนี่ยปกติผมก็หาหามุมพักผ่อนในวันหยุดเหมือนกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยต่อไปอาจจะได้แวะมาหากันบ่อยๆ
เล็กๆน้อยๆครับผม ยินดีครับผมยินดีฮะยินดีมาลองลองมาเสเอ่อลองมาเอ่อลองมาสัมผัสดูว่า
<laughs> ครับ ครับ
ในช่วงเวลาของบ้านเรากับอ่าวิวแบบเนี้ย
ครับ
มันมีความแตกต่างไงเพราะว่ามันอยู่จริงๆมันอยู่ใกล้มาก
ครับ
เพียงแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยรู้กันหรอก
ครับ
จะไม่ค่อยให้เป็นที่สาธารณะเท่าไหร่มันเป็นที่ที่ส่วนตัวของในตระกูลก็ยินดีต้อนรับครับผม
ครับตอนเย็นๆปกติผมมาปั่นเกือบทุกเย็นนะปั่นรอบนู่นแต่ผมก็มาถึงตรงตรงตรงไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงที่ป้ายสวนสาธารณะ Yasothon ใจผมยังว่านึกถึงอยู่บอกว่าถ้าที่นี่เป็นแหล่งสาธารณะที่สามารถปั่นจักรยานได้รอบนี้ผมว่าสุดยอดเลยจริงๆนะครับตรงนี้
อ๋อ อ่า ก็เป็นอนาคตครับที่เขาจะทำสวนสาธารณะรอบจนมาถึงตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ก็อีกหน่อยก็จะกลายเป็นที่สาธารณะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนยโสธร
ครับ อื มครับถือว่ามุมดีมากเลยนะครับผมยังหาที่มุมมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่ตรงข้างล่างถ่ายได้ใช่ไหมครับนี่
ได้ครับผมตามสบายเลยครับตามสะดวกเลยครับอยากจะทำอะไรที่ให้ให้ให้เรามีอ่ามีความสุขหรือว่ามาชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติอะไรยังไงก็เชิญได้สะดวกเลยครับตามตามสบายเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับพอดีวันนี้ผมเอา Fortuner มาด้วยนะครับเป็นสองจุดแปด Legender นะครับก็เลยอยากจะเอาไปถ่ายตรงบริเวณข้างล่างสักหน่อยหนึ่งนะครับเอาบรรยากาศ
สวยมากเลย ฮะ ได้เลยครับตามตามสบายเลยครับ
นะครับ
ตามสะดวกเลยน่าจะ
ครับ
ลงลงไปข้างล่างดินมันลงไปได้ไหมครับ
แข็งโป๊กเลย
แต่ว่าลงได้สบาย
ลงได้สบายแล้วอีกอย่างหนึ่งสมรรถนะของรถคันนี้ต่อให้เละแค่ไหนยังไงก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้
ครับโอ้ผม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 สี่คูณสี่ผมคิดว่าน่าจะ
ยิ่งสี่คูณสี่นี่หายห่วงเลยครับ
ทายอินทายอิน
อ่า
ครับ
สังสังสังเกตสังเกต slope นะครับ
ครับ
ขั้นต่ำนี้ก็มีประมาณหกสิบถึงสี่เกือบสี่สิบห้าสิบองศา
อืม ครับอืม
รถคันนี้น่าจะรับได้อยู่แล้วฮะ
ครับ
โดยเฉพาะการขับเคลื่อนเท่าไหร่นะครับกี่เกียร์นะครับตอนนี้
ตัวนี้เหรอครับเป็นออโต้ครับผมเกียร์ออโต้
เป็นออโต้
หกเปีย
ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมครับ
หกเกียร์ สบายเลยครับลองลงไปแล้วลองขึ้นมาดู
ครับเพราะว่าผมอยากจะได้มุมสวยๆที่ออกไปทางมุมกว้างๆนิดนึงนะครับพอดีผมจะเอารถมาถ่ายกับ location สวยๆด้วยวันนี้ยังไงก็ขออนุญาตใช้พื้นที่หน่อยนะครับ
เชิญนะครับผมแล้วก็ยินดีมากๆด้วยที่มีโอกาสได้มีพื้นที่แล้วก็มีรถสวยๆคุณภาพดีๆ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ที่เข้ามาถ่ายโฆษณาในในในสวนของบรรพบุรุษของผม
ครับ ครับโอ้ขอบคุณมากครับผม
โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เดี๋ยวไอเราคุยกันเนี่ยมันไม่มีเรื่องนี้ <laughs> ถ่ายอินได้ไงวะ
Wings are gonna sprout and lift you off the ground.
โอเค
No, no.
พี่จะขับลงไปนี่มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจมั่นใจ
ไทยเกียร์โฟแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเค
ครับ
ติดลมมานี้สวยเราเลยนะไม่มีรถลากอะ
ไม่ไม่มีลมครับผมดูละสำรวจรอบแรกแล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะผมเชื่อใจพี่นะ
โอเค
โอเคไปเจอกัน
Gonna sprout and lift you off the ground. No, no. Well, take time, do what you're Do, just smile. You're gonna see it through. Your wings are gonna sprout and you will learn to fly.
ที่ที่ผมว่าน่าจะสวยที่สุดละ คิดว่านะ
ครับ ครับ
ในยโส
งามงามไอ้ว่างามอยู่บรรยากาศดีปันทะเลสาบเลยไหม
เออใช่
เบิ่งมา
จริงๆตรงนี้นี่ มันไม่ใช่ช่วงที่ถ่ายรูปสวยสุดนะ เพราะว่าน้ำมันลงค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
ปกติแล้วนี่น้ำมันขึ้นไปถึงนู่นเลย
ครับ
มันจะสวยกว่านี้ อ่า ที่เห็นก็นั่นแหละครับ จุดแลนด์มาร์คของยโสของเรา น่าจะ
อืม
น่าจะมีที่แค่ตรงนี้ตรงเดียวอะที่สามารถมายืนแล้วเห็นทั้งสองจุดได้
ครับ ครับ
อ่า เวลาถ่ายรูปอยู่นี่สวยสุดมันจะเป็นช่วงเช้าเช้าเช้าคือเช้าเลยนะ
เหมาะ อืมครับ
แล้วก็เป็นช่วงพลบค่ำก่อนที่พระอาทิตย์ตก
อื
ถ้าช่วงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์มันจะอยู่ฝั่งนั้น
ม ครับ
มันจะไม่ร้อนร่มไม้ของต้นกฐินณรงค์จะบังหมด จะเย็นโชยแบบโคตรืโคตรโคตรดีอากาศดีมาก
ครับ อ ม ครับ
แต่ตอนเย็นเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนั้น เวลาพระอาทิตย์จะตกเนี่ย มันจะฉายแสงไปที่น้ำแล้วสะท้อนเข้ามาทางเรา
ครับ
ค่อนข้างสวยเลย
อืม นึกเหมือนทะเลสาบเลยนะตอนเย็นๆชอบชอบปกติพี่ก็ปั่นรอบสวนแถนอยู่แล้ว
นะ พี่ปันชอบปั่นจักรยานเนี่ย อ่า แล้วเรามีอากาศช่วงเย็นก็ลองปั่นมา แล้วก็นั่งดูชมบรรยากาศตรงนี้ดู
เสียอย่างเดียวตอนปั่นจักรยานถ้ามุมนู้นมันไม่ถึงไม่เห็นมองพระอาทิตย์ตกดินแต่ถ้ามองมุมนี้พี่ว่าตอนเย็นน่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินพอดีนะพี่มองว่าจะเห็นนี่ตกลงที่คอพญาคิงคากพอดีเลย
เห็นครับเต็มเต็มเลยครับ พญาคิงคากพญาคิงคาก
พญาคาอะไรครับพญา
กลางคาก
พญาคังคาก
คาก
<laughs> อ่าผมชอบชอบมุมนี้แหละพี่ต้องการมุมนี้แหละ
อ่าโอเคงั้นเรารีบถ่ายรูปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันแดดมันร้อนแล้วเราเราจะได้กลับไป
ได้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  ได้ โอเค
โอเค ไป
A sticky summer's day in Shepherdstown. An eagle in a thermal is a circling round like a tire on a bike rolling down Columbus Street. But Katie got a little look of hope in her eyes, and her arms unfold, and she looked to the skies and said, I'm gonna learn to fly around with you, yeah. She jumped up high and she fell to the ground and skinned her little knee and made a horrible sound. She got right up and she